สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับ วันที่ 31 นะครับ เดือน 10 นะครับ 2564 นะครับ มาอัปเดตลูกไก่ให้เพื่อนชมนิดนึงนะครับ เพื่อนๆจำได้ไหมครับคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมบอกว่าลูกไก่ได้ออกมาแล้วนะครับ ไก่ชนนะครับ คือออกมา2รุ่นนะครับ รุ่นแรกผมใช้เครื่องฟักนะครับ แล้วก็ว่าไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ ก็เลยเป็นที่มาของเครื่องฟักไข่นะครับ รุ่นใหม่นะครับ ตัวใหม่นะครับ ส่วนรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่ให้แม่ฟักเองนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ได้ลูกมาทั้งหมด 9 ตัวนะครับ ตอนแรกในคลิปก่อนหน้าเนี่ยผมบอกว่าตั้งใจว่าจะเลี้ยงเองนะครับ ไม่ให้แม่เลี้ยงนะครับ แต่เนื่องจากเปลี่ยนใจกระทันหันนะครับ ผมตัดสินใจให้แม่เลี้ยงนะครับ ทดลองดูนะครับ ว่าแม่เลี้ยงจะเป็นยังไงนะครับ ก็ผ่านไปได้ประมาณสัก1สัปดาห์นะครับ ตอนนี้ลูกไก่ก็แข็งแรงดีมากเลย ผมให้แม่เลี้ยงอยู่นะครับ โดยปกติแล้วผมจะให้แม่เลี้ยงก็คือจะขังสุ่มไว้นะครับ ไม่ได้ปล่อยแบบนี้นะครับ อันนี้มาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆชมก็เลยมาถ่าย ปล่อยแป๊บหนึ่งนะครับ อาหารก็เป็นอาหารลูกไก่แบบนี้นะครับ แล้วก็ให้น้ำเป็นกระติกนะครับ เป็นกระติกน้ำนะครับ ขังสุ่มไว้นี่นะครับ แล้วก็ผมก็ปล่อยอย่างเงี้ยเลยครับ ด้านล่างสุ่มก็จะมีช่องออกให้นิดนึงนะครับ ลูกไก่ก็แข็งแรงดีนะครับ ออกมาหากินกันข้างนอกนะครับผม แล้วก็เวลากลางคืนหนาวๆเนี่ย ก็จะวิ่งกลับเข้าไปที่อกแม่นะครับ หรือมีอะไรที่เป็นศัตรูเข้ามาเนี่ย เขาก็จะกลับไปหาแม่เขาครับ ก็วิธีการเลี้ยงด้วยแม่เนี่ย ก็จะมีข้อดีก็คือว่าเราไม่ต้องคอยกกไฟนะครับผม แล้วก็แม่เขาก็จะพากินอาหารอย่างเงี้ยนะครับ พากินนู่นกินนี่นะครับ อันนี้จะกินอะไรเนี่ย <laughs> จะกินกระดาษนะครับผม พอดีมีกล่องกระดาษเก่า กินเข้าไปแล้วไม่เป็นไรครับ มันเป็นกระดาษไม่เป็นไรย่อยได้อยู่แล้วครับ ก็เขาก็จะพาคุยเขี่ยหากินอย่างเงี้ยนะครับผม9ตัวนะครับ ก็ยังอยู่กันครบแข็งแรงดีทั้ง9ตัวนะครับ การฟักด้วยแม่และให้แม่เลี้ยงอย่างเงี้ยนะครับ ปกติแล้วถ้าไม่มีศัตรูอะไรนะครับ ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่า แม่ไก่เขาพาหากินอาหารหลายอย่างนะครับ ลูกไก่ก็ได้ภูมิคุ้มกันจากแม่ไปด้วยนะครับ เวลาแม่ไก่เขา กินอะไรหรือว่าอะไรก็จิกแล้วก็ให้ลูกกินต่ออะไรนะครับ บางทีจุลินทรีย์ที่อยู่ในช่องปากแม่ไก่เขาก็จะส่งต่อไปที่ลูกนะครับ จุลินทรีย์ตัวที่ดี หรือถ้ามีตัวไม่ดีก็จะส่งต่อไปด้วยเหมือนกันนะครับ แต่อันนี้นี่คือ แล้วเขาก็คอยป้องกันศัตรูด้วยนะครับ ลูกไก่แข็งแรงดีนะครับ เพื่อนๆดู เนี่ยนะครับ เขาจะคอย ชวนลูกกินชวนเรียกลูกตลอดนะครับ แต่ปกติผมก็จะเอาสุ่มครอบไว้นะครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ผมก็จะเอาสุ่มครอบแม่ไว้นะครับ รอแม่เข้ามาก่อน เนี่ยนะครับ ผมก็จะเอาสุ่มครอบไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็ ทางด้านล่างเนี่ยลูกไก่ก็จะเข้าไปได้นะครับเดี๋ยวพอแม่เขาเรียกนะครับ เนี่ยนะครับ เขาก็จะรู้ช่องเข้าก็จะมุดเข้าไปกันนะครับ อย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเกิดจังหวะที่ แม่เขาไม่ได้เรียกกินหรือว่าอะไรอยู่ เขาก็จะออกมาคุ้ยเขี่ยข้างนอกครับบริเวณด้านนอกเป็นบริเวณทรายอย่างเงี้ยครับเขาก็ออกมาคุ้ยเขี่ยหากิน แมลงตัวเล็กหรืออะไรต่างๆนะครับเม็ดกรวดเม็ดทรายเล็กๆกันนะครับ อันนี้ ก็ผมให้กินอาหารแบบเดียวกันนะครับทั้งลูกไก่ทั้งแม่ไก่นะครับ ก็ถือว่าเป็นการ เพิ่มโปรตีน 21% ในอาหารลูกไก่ให้แม่ด้วยเพราะว่าแม่เขาฟักไข่มานะครับเขาก็จะโทรม โอเคนะครับอันนี้ก็อายุ1สัปดาห์นะครับเดี๋ยวพาไปดู ที่แยกไว้ดีกว่านะครับผมแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นชุดที่ผม เอาออกมาเลี้ยงเองไม่ได้ให้แม่เลี้ยงนะครับก็จะมีอายุมากกว่าชุดเมื่อสักครู่นี้สัก1สัปดาห์นะครับ ก็ใช้วิธียังกกไฟอยู่นะครับแต่ปกติกลางวันเนี่ยถ้าช่วงเนี้ยอากาศร้อนนะครับผมก็จะปิดแต่ตอนนี้พอดีมาถ่ายให้เพื่อนๆรับชมกันก็เลย เปิดไฟสักนิดนึงนะครับจะได้เห็นกันชัดๆนะครับเนี่ยนะครับกลางคืนก็จะเปิดไฟอยู่นะครับผม อันนี้ก็เป็นลูกไก่ที่ว่า2สัปดาห์นะครับเพราะอันนั้น1สัปดาห์นะครับ ลูกไก่ชน2สัปดาห์ก็จะประมาณนี้นะครับ ไฟกระพริบกระพริบนิดนึง โอเค สายมันตึงไปหน่อยนะครับผม โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆท่านใด เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมก็รบกวนเพื่อนๆนะครับกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้ผู้ถ่ายทำคลิปสักนิดนึงนะครับผม สำหรับ คลิปนี้คงลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ